สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์624นะครับก็เป็นวันที่6นะครับหลังที่เซิร์ฟเวอร์624เปิดนะ วันนี้ก็เราจะมาดูยุงนะครับของเรานะที่เราปั้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีสุ่มใบม่วงนะครับ20ใบนะก็น่าจะการันตีเลยนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะเช็คแป๊บ นี่อันนี้ดีเลิศนะครับก็การันตีคนนี้นะมี20ใบนะครับก็มา ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะใกล้ 4,000 sub แล้วนะ ก็อยากให้ 4,000 sub ไวๆนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร member นะครับ20 บาทนะครับถูกมาก โอเคครับไปเราไปดูกันดีกว่า มา ดูชื่อตัวละครก่อนนะครับตัวละครตอนนี้นะครับก็เป็นยุงนะครับเป็นยุง part 1นะส่วนอาวุธเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับก็อาจจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะเพราะว่าส่วนตัวก็มองว่าถ้าเกิดเอาอาวุธมามันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้แย่นะครับอาวุธก็มันก็โอเคนะครับ อาวุธเนี่ย มันสามารถลบไม่ย่อท้อได้2ครั้งนะครับก็สามารถลบพวกโกพวกเกริวได้หรือว่าพวกไม่ย่อท้อธรรมดาเช่นปู่บอมนะครับที่มันมีไม่ย่อท้ออย่างนี้นะ อันไหนนะ สักอันนึง passive ตืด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  มันจะมีไม่ย่อท้อนะครับเนี่ยเมื่อตัวเองได้รับ damage พลิกค่าจะคืนชีพด้วยตัว HP ของตัวเองนะครับ 40% นะ พวกไม่ย่อท้อพวกนี้ก็สามารถลบได้นะครับ โดยที่ถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยลบได้แค่1ครั้งนะครับพอมีอาวุธปุ๊บลบได้2ครั้งเลยนะก็ของดีมากๆนะครับคือถ้าเกิดใครเนี่ยจะมีอาวุธก็สามารถมีได้นะครับส่วนใครที่แบบ เอ้ยจีนอสเนี่ยมันเป็นปัญหา ก็เชียร์ part 2นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากสุดทั้ง2ทางก็สามารถจัดได้ทั้ง2อันเลยนะทั้ง part 2แล้วก็ทั้งอาวุธนะครับเพราะว่าไอ้2อย่างเนี้ยมัน combo ได้ดีมากๆนะครับ มา อ่ะลืมบอกว่ายุงเราใส่อะไร ยุงนะครับตอนนี้ก็2ดาวเหลืองนะครับเป็นอาวุธ2ดาวเหลืองนะแล้วก็ตราเฉพาะ1ดาวนะ อุปกรณ์ตอนนี้ก็ใส่เป็น HP นะครับเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะโจมตีHP นะครับแล้วก็มีโจมตีที่เป็นสีทองแต่ว่าออฟลองเป็นป้องกันนะก็มีนะเพราะว่าค่อนข้างเกลือนะครับถ้าเกิดพูดจริงๆเรื่องของทองนะ ของทองนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆเด้อบอกไว้ก่อนเลย มา ลองสู้กันดีกว่า ตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับที่2ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็พลัง 302,000 นะจริงๆยังมีจันน็อตเนี่ยที่ยังหมกไว้เยอะยังมี DNC ที่ยังหมกไว้เยอะนะครับ ผ่านด่านนะครับวันนี้อยู่อันดับที่8นะครับ462นะหลายๆคนก็50กันแล้วผมก็ใกล้50แล้ว ตัวละครสุดแกร่งนะครับอยู่อันดับที่4นะครับเนี่ยก็ดูจากเซิร์ฟได้นะครับมีคนเอายุงกันค่อนข้างระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้เยอะเท่าเซิร์ฟเวอร์620แต่ว่าก็ นิดนึงอ่ะก็มียุงอ่ะมีทัดปะปนกันไปนะครับคนที่มีทัดก็จะมียุงด้วยนะครับ เนี่ยอย่างแมเวริกนะครับก็จะมียุงด้วยนะ หรือว่าบางคนที่มียุงก็จะมีทัดด้วยนะครับแต่ของผมไม่มีทัดนะก็จะเป็นยุงตัวเดียวนะครับ กิวนะครับอยู่กิวอันดับที่1นะครับกิว YSL นะพลัง6ล้าน3นะ ปะ6ล้าน3หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน6ล้าน3นะครับ ก็กิวอันดับ1นะครับ ผมไม่ใช่หัวกิวนะครับใครที่อยากจะเข้ากิวก็ต้องทักไปที่คุณเจดนะครับหรือคุณเจดีเนี่ยทักไปได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นหัวกิวนะผมไม่ใช่หัวกิวผมก็จะเป็นแค่แบบคนที่อาศัยอยู่อะไรเงี้ย ประมาณนั้น มาเรามาลองสู้กับใครดี เอาลองดูยุงสู้กับยุงไหม หรือว่าใครดี เนี่ยมีจานน็อตโอ้โหจานน็อตเนี่ยสุดมากยุง part 2นะ เก่งกลัวเติมเยอะ มาตบสายฟรีชอบรังแกคนอ่อนแอมาเรามาสู้คนนี้ดีกว่า เรามาลองสู้คนนี้ดีกว่า มายุงเรายืนบนนะครับแต่ว่าทัดเขาเปิดก่อนนะ
不愉快
เปิดมาที่ฟูไก่คีติ
消えて。
โอ้โห 79,000 นะยุงเรารับ damage ไปทั้งหมด
不愉快
แล้วสวนเข้าไป
消えて。
อีก 280,000 นะโอ้โหตายก่อนวะนี่ตายก่อนยุงได้เล่นหรือเปล่าอันนี้โอ้ยล้ม ยุงมาไม่ใช่ยุง จีนอตโอ้โห 170,000 มาตายุงเราปาด2 target หารกันตัวละ 1,500 วับโอ้โห 1,500,000 หายหมดโอ้โหล้มโอ้ล้มกันหมด พี่ดำเรียบร้อยโอ้โหซุปเปอร์แหวนซุปเปอร์แหวนเรียบร้อยนะแต่คุณมาวิลิกนี่ไม่ไหวนะครับคุณมาวิลิกมีทัชด้วยนะ พลังนำไปเวอร์มากนะมาเรามาดูคุณ DNC นะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะ มายุงเขาเปิดก่อนนะครับ วับวับโอ้โห 503,000 นี่ขนาดมีโรคปุ่มบอมนะเนี่ย
不愉快消えて。
โดนเข้าไปตายไหมเนี่ย ใครตายกันกันแน่ ยุงวางไปบุบโอ้โห 101,000 เกือบเข้าเยอะอยู่ คือยุงอ่ะจะบอกว่า คือเลือดยุงมันลดนะครับคือพอยุงตายปุ๊บ ผมไม่แน่ใจว่าสมุนจะหายหรือเปล่านะ แต่เนี่ยเขาแบบทัดทีมาอย่างนี้นะผมก็ เรียบร้อยนะครับ ปาดแล้ว คือมันแชร์ damage ก็จริงนะคือ ลูกยุงอะครับมันรับ damage ก็จริงนะแต่มันรับแค่ 80% นะส่วนอีก 20% นะถ้าเกิด มันเข้าเรามันก็เข้าเลือดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตาย ก็เรียบร้อยนะครับ มาลองดู เอาใครดีเอาคนเก่งๆแล้วกันนะ เอาเป็น โหจานน็อตนี่ผมไม่น่าไหวนะ โอ้โห จานน็อตผมไม่น่าไหวนะโจมตี 60,000 ใช่ไหมของผมเท่าไหร่นี่ จานน็อตโจมตี 60,000 ผม 32,000 ให้ 38,000 โอ้โหตายจ้ะตายอย่างนี้ก็ตายสิครับ คุณฟิลิปแล้วกันนะลองดูดิว่าเราจะเจอทัศน์เนี่ยเราไหวหรือเปล่านะ เราเจอทัศน์ก่อนนี่มา โหเราเปิดช้าสุดเลยนะ ยิงมาดอกแรกบึ๊บ แล้วก็ทัดม้วนมา
不愉快
วบ
消えて。
ทัดซื้อใหม่นี่ดีมากๆนะครับคือ ผ่านดงผ่านด่านง่ายนะหรือว่า PVP ก็ดีเหมือนกันนะครับ
不愉快
คือแค่เติมถึงยอดแล้วมีร่างแรกก็คือได้ทัดเลยนะ
消えて。
มันจะเป็นกล่องทัดมานะครับ ของโคตรดี จิงโจ้มา โอ้โหม้วนอีกแล้วว่ะโอ้ม้วนไม่พักเลยใจเย็นครับพี่น้อง ใจเย็นครับพี่น้องทัดเราได้สวนไหมเนี่ย
不愉快
สวนเข้าไป
消えて。
วุ้ยไก่เฮียเต ล้มไหมล้มเถอะล้มบึ๊บ อุ้ยล้มหนึ่งทีนี้เราสวนเข้าไปต่อ หมัดที่สอง ยุงอ่ะโอ้ย2,200,000 หนึ่ง target ล้มไปเลย น้องเขาลุกขึ้นมา อ้าวล้มไปแล้วโอเค ทัดขบวนมาต่อ
消えて。
โอ้โห แรงกันเด้อ แรงนะครับเนี่ยโอ้โห 170,000มายุงละปะไอ้ทัดก่อนเดี๋ยว มั่วอันนี้เริ่มมั่ว จีนอตมา บึ๊บ 40,000ทัดละปาด ยุงละปาดตัวเดียวอ้าว ฮะ อ๋อลูกไฟไม่มี ตายแล้วต้องปิดสักตัวหนึ่งสินะ งั้นปิดจีนอตแล้วกันนะ โอ้จบเลย ไม่ได้จีนอตมันตายอยู่แล้ว โอ้ยอยากได้ทัดจังเลยทัด UR มันเท่จริงๆเดี๋ยวว่ะโอ้โหปาดมาหลอกเล็กแตก คือทัดนะครับถ้าเกิดมันเล่นกับยุงนะของดีมากๆนะ แบบไม่มีใครตายรับ damage กันรัวๆนะ มาลองดูกับพี่เบสแล้วกันนะ พี่เบสก็ยุง part หนึ่งนะครับแต่ของทองแน่นๆเลยนะ ของทองแบบลืมๆเลยมา ลองดูซิ ทัดเขาเปิดก่อนทัดพี่เบสเปิดก่อนนะ แต่ยุงเวลาแบบ
不愉快
ร่าง berserk นี่คือแบบตาแดงนะลองดูดิเนี่ยตาแดงเลยเทจัด
消えて。
ยุงเขาปัดวะโอ้โห530,000ซอมบี้แมนมา บึบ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 ทัดแล้วเปิดต่อ ทัดแล้วเปิดต่อละลายให้หมดทัดละลายให้หมด203,000ระเบิดหมด ยิงต่อ ซึบ666,000ยุงละปาต่อฮะปาถ่ายเลยไหมบับบุบโอ้โห1,200,000หายหมด เหลือหมานะหมามีไม่ก็ทอนะครับ อุ้ยอ่ะผมรถไฟไม่เป็นไร นี่ G4 แล้วเข้าไปปาด แล้วก็ปูบอมจิ้มหนึ่งทีอ้าวไม่แตก มา turn ที่2ยุงก็ปาดบึ๊บโอ้โห320,000หายไปเลย <laughs> แรงจัดอันนี้แรงเกิน แต่ยุงเรายืนบนนะ น่าจะปาดหมารัวๆถ้าเกิดจีนยิงไม่ตายนะน่าจะปาดหมารัวๆเนี่ยแล้วก็ turn ต่อไปค่อยนั่นนะ ค่อยไปปาดยุงนะครับ ซอมบี้แมนก็มีตายเกิดนะครับ น่าจะหา damage กันรัวๆนะช็อตนี้โอ้โห270,000ยังอยู่ยังอยู่ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมา บับ584จริงแล้วยิงไปต่อ บึ้ม 39,000นะ ยุงแล้วปาดมาบับโอ้โห180,000เกือบขิดนี่ซ้ำต่อเรียบร้อยนะก็ชนะไปนะครับ มา เรามาเข้าสู่ช่วง สุ่มตั๋วม่วงกันดีกว่า สุ่มตั๋วม่วงนะครับตอนนี้ก็จะเลือกเป็นตัวด้วงนะครับเพราะว่า คนที่เล่นดีบอกว่าอยากได้ด้วงนะครับก็อ่ะเอาด้วงก็ด้วงนะ ไป เรามาสุ่มด้วงนะครับ10ใบแรก มันต้องมาล่ะคือด้วงมาคือจบคือแบบ ทองมาคือจบเลย ขอทองแบบมาแบบลืมๆเลยได้ไหมลืมๆเลยได้ไหมลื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 มโอ้โหไม่ค้างไม่กระตุกไม่อะไรทั้งสิ้นเรียบร้อยการันตีเอ้ย มันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ หนึ่งทองอุ้ยโอ้โหหิน อะไรวะเนี่ยคือโอ้โหมาเป็นหินพัฒนา ตายละใส่ตัวไหนได้บ้างนี่ <laughs> เดี๋ยวเกมมันก็แจกกิจบักกุซันอยู่แล้วนะ ไม่รู้มาทำไม มาอันนี้ก็ทองแน่ๆครับแต่หลุดเลทหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง บึ๊บ มาซึบเข้าไป มาหนึ่งทอง หนึ่งทองมาว่ะดึบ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  อุ้ยตัวเอ้า ฉันกลายเป็นโอ้โห แม่งตู้ยุงจะมาอีกแล้ววะ
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
อุ้ยหนึ่งทองอุ้ย มันมาเป็นสองทองว่ะ มาเป็นหินด้วงแล้วก็ยุงว่ะ บ้าบอคอหอยพอกเรามาแบบสองทองไง เรามาแบบสองทองไงแล้วก็มาหินด้วยหนึ่งอันไง เคอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีนะไม่หลุดเลทไม่หลุดเลท <laughs> ถือว่าโอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่มาลำสุ่มตู้แดงต่อนะ30ใบนะครับเผื่อมันมานะ คุณมานะ คุณมานะ โอ้โห ตู้แดงนี่หวังไม่ได้เลย ไม่มีความหวังเลย เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เลย เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห20แดงก็ไม่มาไปปิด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  อุ้ยมาว่ะใครบอกไม่มาใครบอกไม่มาใครบอกไม่มา ไม่มาที่ไหนล่ะข้าจะลาสิทธิ์ฮะ เอาจริงดิ แล้วพี่มาโรงเรียนนะ ปู <laughs> อะไรอยู่เนี่ย ร้อยวันพันปีไม่เคยรีได้ปู มาตอนนี้ โอ้โหบอม ผมว่าน่าจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่ดีได้บอมเนี่ย <laughs> โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บูบอมมาไงวะ